ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันอังคารที่ 3 มกราคมนะครับ สำหรับหุ้นจีนเช้าไม่มาครับห่างเสียงเช้าไม่มามีไต้หวันเด่นมาครับเช้านี้ยังทะโดโถทิมอยู่นะครับสำหรับขาเจาะนะครับ ขารูดก็มีไต้หวันมาอย่างเดียวนะครับก็ลุ้นกันต่อกันไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับลุ้นกันต่อกันไปเบาๆก่อนแล้วกัน สำหรับจีนภาคบ่ายผมทันตัวเปิดที่บวกครับ 18889 จีนเปิดเช้าปิดบวกนะครับตอนนี้ยังอยู่บวกครับ100กว่าจุดผมก็เลยจับที่บวกนะครับ แต่ถ้าเขาลงลบเหมือนเดิมก็ตัวใครตัวมันครับสำหรับจีนบ่ายเด่นสุด 9 ครับผมว่า 9 น่าจะมาบ่ายนี้ครับ เนาะถูกใจถ้าถูกใจเลขที่ผมวางตามครับไม่ถูกใจผ่านแล้วกันครับและถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยครับ บ่ายนี้9ครับ9ครับ3คู่ที่ผมชอบนะครับ3คู่ที่ผมชอบ4950ครับ8980ครับขอไปโทษครับ8990แล้วก็7273ครับ99ครับ มา0เข้าไปครับ3ตัวที่ได้ก็จะเป็น049 089 072 005 055 009 099 073ครับ จีนบ่าย 14 นาฬิการู้ผลนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีฮั่งเสงบ่ายครับสวัสดีครับ